ความขลังอ่ะหนูพูดยังไงดีมันมีเมจิกบางอย่างอยู่ ก็จริงๆเป็นความสนใจของเชอโดยตั้งแต่ เด็กๆเลยละกันเพราะว่าเป็นคนที่ชื่นชอบวิทยาศาสตร์อยู่แล้วแล้วก็โชคดีที่มีโอกาสได้เข้าแวดวงของการเป็นสื่อนะคะก็คือวงการบันเทิงทำให้มีโอกาสที่ได้พูดถึงวิทยาศาสตร์บ่อยๆอยากให้เป็นวิชาที่ทุกคนสนใจหรือว่าชื่นชอบมันมากขึ้นว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดมันอาจจะยากในการทำความเข้าใจแต่มันสนุกแล้วก็มีมุมมองที่หลากหลายถ้าเกิดว่ามองว่าในอนาคตมีคนที่จะมีโอกาสเหมือนเชอไหมคิดว่ามีแน่นอนค่ะมีโอกาสอยู่มากมายเพียงแค่อยากให้เข้ามาแล้วก็ลองทำมันดูจริงๆค่ะ ก็เป็นบรรยากาศที่เคยไปก็จะเป็นช่วงบรรยากาศแล้วก็สถาปัตยกรรมทั้งหลายรู้สึกว่ามันขลังมากเลยอันนี้คือโลกจริงๆใช่ไหมนะมันไม่ใช่แบบที่เรา แบบเป็น CG หรืออะไรใช่ไหมมันเป็นอะไรที่มีอยู่จริงแล้วมันแบบน่าประทับใจมากมันมีความแบบ ความขลังอ่ะหนูพูดยังไงดีมันมีเมจิกบางอย่างอยู่ในสถานที่เหล่านั้นที่เราได้ไปเจออย่างที่สองเป็นเรื่อง ความก้าวหน้าทางความคิดคือเป็นคนที่ประทับใจมากเลยตอนที่ไป ที่นู่นแล้วก็เจอเขาเรียกว่า Science Week คนทั่วไปเข้ามาเดินชมแบบเยอะแยะมากมายเลยไม่จำเป็นต้องแค่คนที่สนใจวิทยาศาสตร์อย่างสุดท้ายคิดว่าเป็นเรื่อง ผู้คนค่ะเจอไปเจอเพื่อนๆหลายคนที่นู่นแล้วก็หลายๆคนก็เป็นมีความแบบ international มากๆนอกจากแค่แบบเป็นพื้นฐานอังกฤษอย่างอังกฤษเท่านั้นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเป็นประเทศที่เปิดรับเขาเรียกว่าความหลากหลายทางเชื้อชาติรู้สึกว่า มันก็ยังมีขอบเขตของมันอยู่แต่ว่าหลายๆคนก็ ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าตัวเราที่ไปอ่ะไม่ได้กีดกันอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีตรงนั้นค่ะ จริงๆก็คิดว่า ส่งเสริม แล้วก็อยู่กันมาอย่างยั่งยืนมากๆก็ตัวเชอมองว่าก็คงคีปแบบนี้ต่อไปรวมถึงถ้ามีโอกาสมีใครที่สนับสนุนให้มีการทำงานระหว่างสองประเทศมากขึ้นก็น่าจะทำให้ความยั่งยืนหรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศยังคงอยู่แล้วก็มีผู้คนที่เหมือนแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันอยู่เสมอก็จะทำให้ความสัมพันธ์เหล่านี้อยู่ได้อย่างยืนยาวมากยิ่งขึ้นค่ะ